ก่อนอื่นนะครับก็ขออวยพรปีใหม่นะครับ ปีเก่าผ่านไปนะครับ ปีใหม่กำลังมาก็ขอให้ทุกคนประสบแต่สิ่งดีๆนะครับ สิ่งที่ผ่านไปปีเก่าก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่แน่นขึ้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้พานักเรียนเยาวชน ตัวแทนแต่ละจังหวัดของโครงการหมอสะอาดนะครับ ซึ่งมารับรางวัลนะครับ เยาวชนหมอสะอาดจิตอาสา สาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์แก่พระพุทธศาสนานะครับ
สวัสดีค่ะ กิตตินาถแก้วผัดนะคะ เป็นตัวแทนของยุวทูตน้อยหมอสะอาดค่ะ เราได้ทำโครงการสืบสานทางพุทธศาสนากับหลวงพี่โจ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการยุวทูตน้อยหมอสะอาดมา สิบสอง ปีแล้วค่ะ แล้วก็ของเราจัดการขยะต้นทางนะคะ แล้วก็เห็นน้องๆเนี่ยซึ่งเป็นเด็กน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ได้มาช่วยกันนะคะ จัดการขยะต้นทางจะให้ประเทศไทยสะอาด แล้วก็ดังไกลไปทั่วโลกค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังนะคะ น้องให้น้องแนะนำตัวนี่เป็นตัวแทนยุวทูตเลยค่ะ ที่มาได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะน้องวิปครีมนะคะก็ได้รับรางวัลเทพศิลป์มหาเทพค่ะเป็นรางวัลยุวทูตน้อยหมอสะอาดค่ะสาขาเด็กจิตอาสานั่นเองค่ะ
อ๋อครับแล้วจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆหรือว่าคนที่จะทิ้งขยะ
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากโครงการยุวทูตน้อยหมอสะอาดอันนี้นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะเพื่อช่วยลดปริมาณขยะนะคะในโลกนี้นะคะทำให้โลกยิ้มกันด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกรสุนทรธรรมรัตน์ครับ ชื่อเล่นชื่อปลื้มครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
โอ้แล้วแรงบันดาลใจอะไรถึงมาทำเรื่องขยะ
ครับ แม่ผมก็เคยทำเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างก็เห็นแม่เขาทำก็ดูน่าจะสนุกดีก็เลยลองเข้ามาทำบ้างครับแล้วก็
ถามหน่อยว่าเพื่อนๆมากี่คนเพื่อนๆมากี่คน
ครับ
ตอนนี้มากี่คนลูกตอนนี้เป็น
เพื่อนๆนี่เอ่อตตอนแรกกันนะครับเออคือเป็นร้อยครับ รวมถึงตอนนี้ก็เป็นแบบ
เป็นร้อย
<laughs> ร้อยแบบทั่วประเทศครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ
โอ้เยี่ยมยอดเลยนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับ อายุสิบปีครับ
โอ้เยี่ยมยอดเลย
น้องพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะเชิญชวนนะคะ
ครับ ได้ครับครับ
เป็นภาษาอังกฤษเลยลูก
เชิญชวนคนทั่วโลกหน่อย
Um, please come to recycle things or reuse things that you can try it to be like make make money for like a old things, reuse it, recycle it. I think it will be very good. Then try it. พี่ทอมมี่ครับ
ค่ะ อ่านี่อีกขั้นหนึ่งนะคะกับน้องค่ะ ที่แบบว่าเป็นตัวแทนตั้งแต่เอาตัวเล็กๆแล้ว เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองเลยค่ะซีซ่ามาลูกมาใกล้ๆตรงนี้
ครับผมชื่อเด็กชายปิยะโทมัสเลเลสเตอร์นะครับชื่อเล่นชื่อทอมมี่อายุสิบสามนะครับผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนกุมุตมานะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นป หก ครับผม
ก็มีอะไรจะฝากเพื่อนๆบ้างครับที่
ก็อยากให้มา
ยังไม่มีความรู้เรื่องขยะ
ก็อยากให้เข้าวงการนะครับจะได้รู้เรื่องขยะต่างๆแล้วก็ให้แยกขยะต้นทางกันนะครับ โลกนี้จะได้ไม่ร้อนอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มีการลำบาก แพร่ระบาดเรื่องพวกโลกร้อนนะครับผม แล้วก็ใส่แมสกันด้วยนะครับโควิด สิบเก้า นะครับผม
ครับสุดท้ายแล้ว
ค่ะมาเจอน้องซีซ่าคนนี้เป็นดาราด้วยนะคะ แล้วก็มาช่วยยุวทูตน้อยหมอสะอาดได้ปีกว่าๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้โอ้ดังไปทั่วทุกช่องทั่วประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ ให้แนะนำตัวเองเลยจ้ะลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายก้องกิดากรบุรีศรีจันทร์ชื่อเล่นชื่อน้องซีซ่า อายุ สิบเอ็ด ปีครับ ก็อยากจะทำเกี่ยวกับโครงการของหมอสะอาดเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันสนุกดีครับ แล้วทุกคนเชื่อไหมครับว่าถ้าพวกเราเนี่ยช่วยกันคัดแยกขยะนะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยจะเป็นลำดับต้นๆของโลกเกี่ยวกับการคัดแยกขยะกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่าลืมมาคัดแยกขยะกันนะครับ ขยะมากมีหมดเก็บอย่างนี้ทุกวันก็คงไม่ไหว ทั้งเน่าทั้งเหม็นแถมนอนยังคืนใช่ไหม ถ้าคุณยังใช้ถุงดำเดียวมันไม่ดี ตัวฉันก็เก็บ เก็บอยู่อย่างนี้จนชินคุณรู้บ้างไหม ขยะชิ้นนี้ชิ้นไหนก็รวมกันไว้ ครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าการคัดแยกขยะนะครับ เป็นเรื่องง่ายแล้วก็เป็นเรื่องสนุกนะครับ ก็อย่าลืมมาคัดแยกขยะ